สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
พลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการด่วนให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าควบคุมสถานการณ์ ตั้งจุดช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ พร้อมอพยพคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกนอกพื้นที่ จากการตรวจสอบเบื้องต้นมีประชาชนได้รับผลกระทบเกือบหนึ่งร้อยราย เป็นพนักงาน ประชาชนที่สัญจรผ่านหน้าโรงน้ำแข็ง และประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณข้างเคียงส่วนใหญ่มีอาการแสบตาแสบจมูก แต่มี เก้า รายพบอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจ และ สาม รายมีบาดแผลและอาการซึม นอกจากนี้พลตำรวจเอกกิติรัตน์ยังได้สั่งการให้เร่งสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากอะไร มีผู้ที่ต้องรับผิดชอบหรือไม่ พร้อมตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน หากพบเป็นความผิดทางอาญา ให้ดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจังและเด็ดขาด รวมทั้งการสอบสวนปากคำประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ให้อำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนให้เกิดความสะดวกมากที่สุด